เปิดโลกด้วยเสียงห้องสมุดแห่งอนาคต Future Podcast or Future Library by Richlyquotes คำคมคนมีตัง สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับยินดีต้อนรับนะครับสู่พอดแคสต์สำหรับคนที่รักการพัฒนาตัวเองนะครับวันนี้ผมนัท Richlyquotes นะครับอยู่ที่นี่เช่นเคยนะครับ วันนี้หัวข้อนะครับชวนหดหู่สักนิดหน่อยนะครับ แต่อยากให้ได้ฟังกันนะครับเพื่อที่จะได้รับมือและก็ป้องกันกันได้เท่าทันนะครับ เพราะว่าผมได้ลองทำการบ้านนะครับแล้วก็ค้นคว้าเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะครับ ก็รู้สึกตกใจนะครับเพราะว่าข้อมูลของศูนย์โรคซึมเศร้าไทยนะครับกรมสุขภาพจิต ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าคนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับป่วยเป็นโรคซึมเศร้าถึง 1.5 ล้านคนนะครับโดยผู้ป่วยจำนวน 100 คนสามารถเข้าถึงการรักษาได้เพียง 28 คนเท่านั้นนะครับ และทำให้คนไทยกว่า 70% นะครับเสียชีวิตก่อนวัยอันควร โดยองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ WHO นะครับโดยเปิดเผยว่านะครับในสหรัฐอเมริกานะครับมีจำนวนผู้ป่วยโรคซึมเศร้าไปแล้วนะครับเกือบ 20 ล้านคนจากประชากรทั้งหมดประมาณ 300 ล้านคน กลับมาที่บ้านเรานะครับแล้วหากเปรียบเทียบดูสถิติก่อนหน้านี้นะครับคนไทยรวมถึงคนทั่วโลกป่วยเป็นโรคนี้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับจากตัวเลขที่แสดงผู้ที่มีเกณฑ์เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยส่วนใหญ่มักจะ เริ่มมีอาการชัดเจนในช่วงอายุประมาณ 25 ปีนะครับ หลังจากนั้นอาจจะเกิดเป็นโรคเรื้อรังทางจิตใจในระยะยาวนะครับฉะนั้นผู้ป่วยทางโรคซึมเศร้านะครับควรเข้ารับการรักษาและดูแล ติดตามอาการนะครับอย่างใกล้ชิดมากๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยคืออะไร ผมอธิบายง่ายๆนะครับอย่างให้เข้าใจได้ก็คือความผิดปกติของการหลั่งสารเคมีในสมองนะครับซึ่งจะส่งผลให้เกิดความผิดปกติทางอารมณ์ ทำให้พฤติกรรมของผู้ป่วยนะครับเปลี่ยนไปจนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน กลายเป็นคนมองโลกในแง่ลบนะครับเศร้าหม่นหมองหดหู่ รู้สึก เก็บเนื้อเก็บตัวนะครับเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เคยสนุกหรือสบายใจ ไม่มีความสุขนะครับหรือเรียกง่ายๆว่ามองโลกในแง่ลบไปซะทุกเรื่อง โดยชื่อภาษาอังกฤษก็คือ depression disorder นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโรคซึมเศร้านั้นนะครับสังเกตยากพอตัวนะครับเพราะว่า ต้องใกล้ชิดแล้วก็เห็นสัญญาณเตือนบางอย่างจริงๆ เหตุที่ดูยากเพราะว่าโรคนี้ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับอาการไอหรือว่ามีผื่นแต่ว่า เป็นโรคที่ล่องหนอยู่ในความคิดของผู้ป่วย ยิ่งในระยะแรกนะครับผู้ป่วยจะรู้ตัวได้ยากมากๆนะครับโดยสัญญาณหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีอาการดังนี้นะครับก็คือ 1. รู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาแต่ว่าหาสาเหตุไม่ได้ 2. ความเชื่อมั่นในตัวเองต่ำนะครับหรือว่าเป็น low self esteem นะครับ 3. นะครับ การคิดและการเคลื่อนไหวช้าลงอย่างเห็นได้ชัด 4. เบื่ออาหาร หรือ ไม่ก็กินเยอะจนผิดปกตินะครับ ข้อ5นะครับหงุดหงิดง่ายมากๆ ข้อ6ร้องไห้บ่อยๆนะครับ ขอเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะครับตรงข้อ6นะครับร้องไห้บ่อยๆนะครับบางเคสนะครับก็มีอาการแบบ ร้องไห้มาโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนนั่งอยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลนะครับเป็นสภาวะที่เหมือน อาจจะเกิดมาจากความไม่พอใจอะไรบางอย่างคือถ้าเป็นภาวะปกติอาจจะสามารถ อดทนได้แล้วก็ไม่รู้สึกอะไร อาจจะรู้สึกแบบช่างแม่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พออยู่ในภาวะนี้ก็จะรู้สึกว่าเหมือน ช่างแม่งได้แค่คำพูดนะครับแต่ว่า จิตใจเราข้างในมันไม่ช่างแม่งด้วยก็คือน้ำตามันจะไหลออกมาเองร้องไห้ออกมาเองโดยที่ตัวเองก็ ไม่รู้สึก ไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนว่าจะต้องร้องไห้ประมาณนี้นะครับคือคุมอารมณ์ข้างในไม่อยู่ ข้อ7นะครับภาวะสิ้นยินดีนะครับก็คือภาวะที่ไม่สามารถ enjoy หรือ happy กับทุก activities ได้นะครับ แม้ในอดีตนะครับจะเคย enjoy กับสิ่งนั้นนะครับกับกิจกรรมนั้นๆแต่ว่าเมื่อมีอาการแล้วนะครับทุกอย่างมันก็จะเป็นสีเทาสีดำนะครับก็อย่างที่ชื่อบอกเลยครับก็คือเป็นภาวะที่ ไม่สามารถยินดียินร้ายหรือว่า สนุกกับกิจกรรมที่เราเคยสนุกมานะครับ ข้อ8นะครับอาการอื่นอีกมากมายที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแล้วแต่ตัวบุคคลนั้นๆนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อข้อ6นะครับก็คืออย่างเช่นอาการที่อยู่ดีๆก็ร้องไห้ออกมาเอง แบบนี้เป็นต้นนะครับ จากข้อ8นะครับ ที่ผมกล่าวมาหากใครมีเกิน6ข้อนี้นะครับอาจจะต้องเฝ้าระวังตัวเองนะครับคุณอาจจะเป็นระยะแรกนะครับหรือไม่ก็กำลังจะเป็นอยู่นะครับหากใคร อยากให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับลองพบจิตแพทย์นะครับหรือว่าปรึกษานักจิตบำบัดนะครับผมบอกได้เลยแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับอย่าอายเราทุกคนบนโลกนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคนี้กันได้นะครับดังนั้นนะครับจงอย่าประมาทนะครับ ทีนี้หากใครที่ยังไม่เป็นนะครับแต่บังเอิญมีคนใกล้ชิดที่เป็นมีอาการอยู่นะครับแล้วคุณอยากจะเข้าใจพวกเขามากขึ้นนะครับ ผมอยากให้ฟังลิสต์เหล่านี้เอาไว้นะครับที่ผมกำลังจะแชร์ให้ฟัง เพื่อว่าคุณจะได้รู้วิธีการดูแลพวกเขามากขึ้นนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ เข้าใจพวกเขานะครับแล้วก็เห็นโลกของพวกเขามากยิ่งขึ้น ไอเดียเหล่านี้นะครับผมได้มาจากหนังสือที่ชื่อว่า Reason to Stay Alive ของ Matt Haig นะครับเขาได้บอกว่าวิธีการอยู่ข้างๆอยู่เคียงข้างกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับให้ได้มีประสิทธิภาพดีก็คือข้อ 1 คุณต้องรู้ว่าพวกเขาต้องการคุณและก็ซาบซึ้งที่คุณอยู่ด้วย แม้จะดูเหมือนบางทีพวกเขาจะไม่ต้องการก็ตามนะครับ ข้อ2นะครับ รับฟังเท่าที่จะทำได้การมีคนรับฟังพวกเขานะครับสำคัญกว่าเหตุและผล ข้อ 3 นะครับ อย่าได้พูดคำว่าตั้งสติหน่อย หรือร่าเริงเข้าไว้หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออย่างฝรั่งนะครับก็จะมีคำว่า get over it นะครับ หรือว่าสู้ๆนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าการเข้มงวดกวดขันนะครับ อาจจะไม่ใช่ทางออกนะครับสำหรับโรคนี้นะครับ ก็คือจะย้อนไปที่ข้อ2นะครับ การรับฟังดูจะเป็นทางออกที่ดีกว่า ข้อ4นะครับ ต้องเข้าใจว่ามันคือโรค คนป่วยไม่ได้หมายความตามที่พูดเสมอไปนะครับ บางทีอาจจะพูดไม่ตรงกับใจก็เป็นได้นะครับ เหมือนระบายออกมาแล้วก็ต้องการคนรับฟังมากกว่า ข้อ5นะครับ หาความรู้ทำความเข้าใจ เพราะว่ากิจกรรมบางอย่างที่ง่ายสำหรับคุณอย่างการไปร้านค้าออกไปข้างนอก ไปเจอผู้คนอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่าย แล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากสำหรับผู้ป่วยนะครับ ข้อ6นะครับ อย่าเก็บอะไรไปคิดเล็กคิดน้อย ข้อ7นะครับ อดทน เข้าใจว่าการทำความเข้าใจนะครับกับเรื่องของโรคซึมเศร้า ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ อารมณ์ที่แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงไม่หยุดนิ่งนะครับ อาการของโรคนี้ต้องดูกันไปยาวๆนะครับ อย่ารีบร้อน ข้อ8ครับ ยอมรับสภาพปัจจุบันของผู้ป่วย หากถามว่าคุณทำอะไรได้บ้างนะครับคำตอบหลักๆก็คืออยู่ข้างๆพวกเขาครับ ฟังดูอาจจะเล็กน้อยนะครับ แต่มันยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับ ข้อ9นะครับ ผ่อนคลายความเครียดจากงานหรือชีวิตทั่วไปนะครับ หากทำได้ ข้อ10นะครับ หากเป็นไปได้นะครับ อย่าทำให้ผู้ป่วยต้องรู้สึกแปลกแยกมากกว่าที่เป็นอยู่ ต่อให้พวกเขาต้องนอนแช่บนโซฟา3วันติดต่อกันนะครับ ไม่เปิดผ้าม่านเลยนะครับ ร้องไห้เพราะว่าเลือกไม่ได้ว่าจะใส่ถุงเท้าคู่ไหนนะครับ แล้วไงครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตใช่ไหมฮะ ไม่มีมาตรฐานสำหรับความปกติซะหน่อยนะครับ ความปกติเป็นประเด็นปัจเจกนะครับ มีความปกติตั้งหลายหลายล้านแบบบนโลกใบนี้นะครับ อะไรที่แปลกในสายตาคุณจริงๆมันอาจจะไม่ได้แปลกสำหรับพวกเขานะครับ และนี่ก็คือ 10 ข้อเบื้องต้นนะครับ ที่จะทำให้คุณสามารถดูแลและก็เข้าใจผู้ป่วยโรคซึมเศร้าได้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ การใกล้ชิดแล้วก็ให้แพทย์เป็นผู้ดูแลนะครับ คือทางออกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับใครนะครับที่เคยมีประสบการณ์นะครับ หรือว่าอยากแชร์เกี่ยวกับโรคนี้นะครับ อย่าลืมนะครับพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นพลังบวกนะครับ บวกกับแรงบันดาลใจดีๆนะครับ ให้กับคนอื่นๆนะครับ ที่เขาเข้ามาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมหวังว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยจะหมดไปจากโลกของเรานะครับ หรือไม่ก็น้อยลงนะครับ ลดลงไปเรื่อยๆ จนสูญพันธุ์ไปในเร็ววันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับกลับมามีมุมมองบวกนะครับ positive thinking กันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมด้วยนะครับสำหรับ Spotify นะครับ แล้วก็ Apple Podcast นะครับสำหรับใครที่อยากจะฟัง podcast ของเรานะครับ โดยที่ ล็อกหน้าจอโทรศัพท์ได้ ไม่ต้องเปิดหน้าจอโทรศัพท์ทิ้งไว้ ให้โทรศัพท์เปลืองแบตนะครับ ก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันนะครับ มีทั้งโพลแล้วก็มีคำถามอื่นๆนะครับ ให้ได้โต้ตอบกันด้วยนะครับ โดยเฉพาะในของ Spotify Podcast นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ อย่าทำให้คำว่ารู้แล้ว ทำให้คุณพลาดเรื่องราวดีๆนะครับ